อยู่ข้างบนนะเดี๋ยวไปบ้านใหญ่ให้แล้วกัน
ได้เดี๋ยวไปรัวให้แต่ว่า ผมว่ามันจะกลับไปเปิดบ้านเล็กแป๊บหนึ่งว่ะ ชุ
บาบาร่านะ
โอเค เบอร์บาบาลา
ใช่ใช่
มันมาจากอะไรอ่ะมาจากเรื่องอะไรอะ
ไป ไปบ้านเล็กอะ ไปเรื่องอะไรก็ไม่รู้พูดมั่ว
<laughs>
ประตูบ้านเล็กไปแล้วนะเพื่อนปิดเรียบร้อย
โอเค ก็อย่างที่รู้กัน
ไปหนึ่งเที่ยว วนรอบเดียวปิดเลย
โอเค
เอา
ไม่ต่างจากไม้บ้านฟ้าเลยนะไม้บ้านเล็กเนี่ย
โอเค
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 โอเค อุ้ยแพทใหม่เมื่อไหร่จะมา เอา Never Give Up มาเล่นเนี่ย มาเล่นสนิพาเลย สามทีแตก โอ้โหพี่ผมว่าตรงนี้กลับไปชุบอย่างเร็วเลยอ่ะ
อะไรพัดเดี๋ยวส่วนให้
ผมใช่ไหมเอ้ยเพื่อนมันถืออยู่พี่
เออ
อยู่ไฮกราวทิ้งละ
ทิ้งแล้ว
วิญญาณมารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายพี่เคยได้ยินคำนี้ปะ <laughs> แซดบอย ชิบครับเก็บวิญญาณ แหม อยากได้ Never Give Up จัง เขายังเฟยอยู่เลยอะน่าจะมาเอาผม โอเค อย่างที่เรารู้กัน ต่อเลยนะพี่ผมต่อเนื่องเลยนะ เพราะว่านิพากำลังจะตาย ในอีก
โอเค
ห้า
เออ
สี่ สาม สอง หนึ่ง เอา เอายังเหรอ <laughs> โอเค คาดเคลื่อนไปนิดนึง
เอาอยู่กูนะ
เดี๋ยวพี่
น่าจะโดนอันติเขาทีหนึ่ง เขาไม่อันติเฟสเอา
ยังมียาอยู่ใช่ไหม
โปรโตไกด์กับไอ้นี่นะ
โหต้อง
เฟดละ
ต้องจูสามสี่นาทีเลย เอาเหรอพี่ เวนกูทำอะไรวะเนี่ย เอ้ยเราเพื่อนเฉย เพื่อนโดนแล้วทีหนึ่งพี่แสดงว่าอีกทีหนึ่งคือแตก หยิบยากกว่าตรงเนี้ย
เล่นยังไงถามก่อน
<laughs>
ต้องรีบสวดอย่างเดียวเท่านั้นนะโจทย์
ตายแล้วนะพี่ ผมยืนจูกันเลยนะ โอเค ผมต้องพาขึ้นไปวนตรงที่ นี่แหละ เฮ้ย มันเหมือนละสองเหรอวะ เฮ้ยโอ้ย โดนเหรอ ชิบนิเวลมันตีไก่กว่ามาตรฐานเยอะเลยวะ
ดูเก้าเก้าสวดเสือต่อ
ซัดผมก่อนเลยนะพี่ โอ้ยัดอย่างเดียวเลย ไม่มีหลอกเลยพี่ตัวเนี้ย
มียาเดี๋ยวเอาไปให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องโดด อันติเปล่า ไม่ได้อันติ
เก้าเก้าเหลือเครื่องไหนวะ บ้านเล็ก กำลังเอายาไปไว้ที่จุกเด็กกระโดดลงมานะเดี๋ยวจะสวดบ้านเล็กต่อ
โอเคพี่ โอ้โหตกไกลว่ะไอ้เหี้ย
โปรโตไกด์กับฆาตกร บ้านเล็กเพิ่งเริ่มนะ
เดี๋ยวพี่ เฮ้ยเว้น ต้องโดนอีกทีหนึ่งว่ะ โอ้โหเหี้ยเจ็บครับเลยกู พี่ระวังนะมันอาจจะไปหาพี่ ไม่เอาผม ออกมาเร็ว
พัดลองไปเล่นลายอื่นสักรอบ
ๆมันมันมันไปไม่ได้พี่ไปไม่ได้ ต้องโดดดิ
โอเค ห้ามตายนะห้าสิบถ้าตายคือจบ
โอเคพี่ มันเข้าไปหาพี่
โอ้ยเหี้ย
เอาผมต่อ
เครื่องแตกเลย
ผมวนหน้าไปเลยแป๊บนึงพี่ พี่ระวังนะเข้าไป
โอเค
ขึ้นมาเอาผม
ห้าสิบ
เดี๋ยวพี่วนอยู่วนอยู่ ต้องโดดว่ะ โอเค
เครื่องแตก
ไม่รู้ว่าแจพี่หรือเปล่า
โอ้ยเหี้ยเอาฟรีกูสองทีละ
มาเอาผมนะ
เออ เครื่องแตกด้วย
พี่ระวังมันเข้าไปนะ เข้าไป ต้องพาไปเล่นที่อื่นใช่ไหม
เฮียเออเฮียเอากูแล้วว่ะพัด
โอเค
เฟดเฟด
เอาผมพี่เอาผม ผมพามาเล่นลายบ้านใหญ่พี่ เวรละกู stamina ไม่พอ กูอย่าโดน เฮีย ประตูหนึ่งครั้ง โอ้โหเฮียเอ้ยลืมคิดเฮ้ย โอ้โหสัตว์เลย สองหนึ่งศูนย์โอเค
พัดเทรดเลือดหยุดเครื่องได้ปะ สักเครื่อง ถ้าไม่ได้เดี๋ยวติดให้โอเค
ไม่ได้ คือผมต้องโดดกันตายแตกอะตอนเนี้ย
กำลังวิ่ง แตกยัง
ต้องโดดกันตายแตกพี่
อ๋อโอเค
ผมน่าจะตายอะพี่ หลอกได้พี่หลอกได้ พี่มาถือวิญญาณผมออกนะ คือตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำอย่างนั้น
เลือกที่ตายสวยๆ
เว้ย เอ่อ อ่าตรงไหนดีอะ <laughs> อ้า
สุดแล้วเฮียสองคนแม่งจูขนาดนี้
เฮีย เอ๊ะ
พัดมาตายข้างบนได้เลยนะไม่ต้องโดดลงไปข้างล่างประตูเปิดไว้แล้ว
ตายข้างบนเลยใช่ปะ
ถ้าถ้าออกได้ก็ออกเลยเออประตูเนี้ย
ไม่ไม่โอเคโอเค ถ้าออกเลยใช่ไหม
รอแป๊บนึงก็ได้ดึงเวลาไว้ก่อน
อ่า อ่า อ่า
รอบานสองขึ้น
โอเค ไปละ เฮ้ยโคตรเหนื่อย แม่งมันบั๊กอันเนี้ยแม่งโคตรเอาเปรียบผีเลยนะ ว่าไหม
ใช่ใช่
กูก็สุดในรุ่นเหมือนกันแหละ โอ้โห ไอ้เหี้ย
สามเครื่อง
โคตรเหนื่อย ดีนะที่เราดีนะที่เราแบบว่าเราใช้เฟสสองคนเขาสี่เฟสอะ
เครื่องแม่งแบบ
ในการจุดเครื่องสำเร็จสามเครื่องอะ ถ้าจุดไม่เสร็จนะ ยากกว่านี้อีกอะ